จ้าสวัสดีค่ะวันนี้ยังไม่ได้จุดธูปเลยนะคะ
สวัสดีจ้า
ไม่ได้จุดธูปแต่ว่าโผล่มาได้ยังไงเนี่ยเธอเท้า นางสรใสนางได้กินนะคะ
กูได้กินข้าวปุ้น
ปุ่นยังไม่ทันมาจ้า ตกลงแล้วพี่ปีใหม่ เป็นสิบห้ากิโล
เอาเหรอ
พี่ปีใหม่สนับสนุนถ้ากินไม่หมดแล้วหน้าดูเลยนะลีโอ
เออ
เดี๋ยวโดน
<laughs> มีการขู่น้ำใดมีการขู่น้ำพี่ปีใหม่
ไม่หมดนะพี่ไอ้
สวัสดีจังได้ก็ขอบคุณหลายๆพี่ปีใหม่
สวัสดีพี่น้องสวัสดีเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อจ้า
หมดแน่นอนครับหมดแน่นอน
นะคะ
นี่ดีใจจ้าเธอเถ่าขึ้นมาพี่น้องเธอเถ่าออกแต่ถ้ำค่ะ
จะไม่น้ำ
เออ คันบุญคันศีลเลยนางออกแต่ถ้ำจ้า
ไม่น้ำข้าวปุ้น
จะเป็นผู้
จะเป็นหูควมเออ
เฮ้ยจะไปขึ้นเทิงเฮ้ย
นะขอสังเกตการลุกหนัก แล้วก็ได้ มะพร้าวอีกสามหมาก
อ๋อทั้งอันมะพร้าวทั้งกะทินั่นนะพ่อ
แต่แซ่บจ้ะ ดูขี้มันออกกัน เอามาเล่าสิลงมาทั้งปีเลยเหรอ
เราไปปักซองบ่
อืม
คือไปนั่งสืบจานมาเลยแม่
โทรบอกนางตี
พอดูพี่ไอ้
ที่บ้านมันบ่งาม
มันบ่งามมันดีดอกเหี่ยวก็เหี่ยวกำละสิบบาท
กำละสิบ
เออ
อุ้ยสามสี่อันน่ะนะ
สร้างกับเอาเนาะ
สามสี่อันนี่เหี่ยวแต่งแต่ง
สร้างกับเอา
โอ้ยหุ่นแล้วบอกกำละแซ่
เนาะ
โอ้ยอันนี้เขาไปเห็นอะไรนี่
กำละสิบบาทก็โอ้ยเอาได้เกลือ
อันนี้แล้ว
เออดูพี่ไอ้ เท่าไหร่บ่
โอ้ยอยู่ฐานะฐานะสิรับ เอาบอ
หลับไหมเช้า เช้า มึงไปปักซองมึงเสื้อนะแม่ในเด้อกระซ้ายมาในเด้อเสียน้ำกับยาป้า
ซื้อกระซ้ายมาให้แน่
นางลงมาแล้วปะจ๊ะ
ไม่เซียว ลงมาหรอบ่นี่ ฮะ
เจ้าลงมาแล้ว
ซื้อกระซ้ายมาให้แน่สิเฮ็ดน้ำยาป่าอยู่บ้านมันมันมันบ่มีมันเบิดอะ
นี่
อ้าว หากว่าหากว่าสิมาหากว่า
อืม
มึงก็แวะมาทางนี้ส่งกระจายให้แล้วก็เมื่อเลย
แต่ยา
เออกะยาซะกันสั่นกะกะยา โอเคโอเคถ้าบ่ได้ก็กะยาเดี๋ยวสิหาถามแถวบ้าน
ที่ไรก็อ่าวแล้วนะมันหอม
เอาบัดห่านบ่มีบ่สหาน
จากแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปหาไปถามห่านมันมีหลายอยู่อยู่ห่านมันก็มีนั่นแหละ
โอ้ยมันล้มไหมมันแห้งเลยมันเป็นโคนนะ
แต่ว่าถือว่าเอามันก็ได้อยู่มันน่ะเบิ่งอยู่โอ้ย
โยสิได้ใส่ให้ได้สดมันก็บ่สดเลยบ้านเฮามีขายก็ว่าบุญแล้ว
ใช้ได้สด
มีได้อันสดนะ
ไปเอารถพี่ไอ้จ้ะ
ไปได้ใช้
เฮ็ดหน่อยนึง
เออพอดีละปลาตัวนึง
ปลาตัวหนึ่งเนาะพอดีบ่
ปลาจูนปลาจูนเอาไว้สิใส่อันนั้นบ่พูน
บอกนะใส่กระยาไก่ทั้งสามตัวปุ๊แน่ลืมแล้วไปซื้อตีนไก่เลย
อืมไปเอาเลยไปเอา
นี่กระเป๋าตีนไก่สองโลร้อยหกสิบบาท
โลละแปดสิบ
พอดีเลยสองร้อยสี่สิบบาทกระเทียมนะกระจายของสี่สิบบาท
ก็ใส่สี่สิบบาท
ประมาณนั้นแหละ
สองร้อยสาว
เดี๋ยวขอยไปถามเบิ่งข้างนอกก่อน
เออไปตามลูก
ไปถามเบิ่งห่านห่านห่านจ่าหลอดเนาะ
รอดนี่บ่นี่นะตลกวัดไปถามเบิ่งก่อนค่ะ
ห่านไก่โอยหันเดะสะเอ้ยบ่แม่น
ถามบ่มีเฮือนแล้วนะ โอ้ยบ่มี
ห่านกับข้าวนะห่านขายกับข้าว
เขาบ่มีดอกเขาบ่ได้เอามาขายดอกเคยอยู่
แม่นบ่โอ้ยห่านไปเมื่อกี้นี่นะมันคือนะ
ว่าลืมตีนไก่ว่าลืมอีหยังลืมอีหยัง
จะได้ติดปากอยู่เด้
โอ้ยคันเอาเสื้อออกผัดหนาว
ใส่กระท้อนบ่
ใส่เข้าไปผัดฮ้อนจะมาขูดมะพร้าวสามลูกแต่ถ้าซื้อกะทิก็ยังบ่แล้วเด้อจ้ะ
ซื้อกะทิก็ยังบ่เรียกกับข้าวค่ะเฮ้ยไปซื้อให้จัง
เออก็เขาได้พา
ซ้ำนั่นแม่นบ่
ฮะ
เอาซ้ำนั่นแม่นบ่
เออเสียงหลายคน
เห็นหมวกเฮาอยู่บ่
นั่นเด้โอ้ยพี่ไอ้ไปเส้นหนึ่งนี่เส้นหัว
เอามัน
ก็งามเนาะ
อื้อ
มึงก็เบิ่งในจนย่อยซะซะพี่อ้ายน่ะ
จ้า
เนาะพี่น้องอืม
ถึกแดดบ่
หันมันเด้งแล้วนั่น
แล้วมันเด้งกัน
เป็นบ่
ขอระบบได้ลดความสว่างของหน้าจอเพื่อเพิ่มระยะเวลา
รถแม่
ฮะ
รถสีแสงลง
ลดบ่
เออมันบอกให้รถเธอก็รถที่ล่ะเออพี่ไอ้นี่แม่อันน้อยๆขาวๆเนาะ
จะว่านะ
เออ แม่ครู่มาแต่ใจก็ถึงมีแต่โขงมัน
เมิดเลยคุณ
งามๆเนาะ
บาปได้นะสาว
เอาว่าเพิ่นงามก็สิบ้า
แต่องค์พอง
อืม
มีแต่คนขาวมีแต่องค์ขาวๆเนาะ
ๆนี่จะซีจับ
เออ
น้าสาวมีแต่องค์ขาวๆ แต่ว่าน้าสาวเล็งไว้นั่นขาวสุดอย่างหลังๆน่ะ
เออ
เห็นจอดรถอยู่ ก็คิดว่าสิรับเพิ่นขึ้นไปส่ง
โอ้ยมันก็บ่เกรงใจนะเพิ่นรับแล้ว
อืม
อุ้ยดากมึงน่ะมึงแน่กูรู้
อืม เขาเป็นตาบ่อยากกินแต่เด้
ดากข้าวกูรู้อยู่ว่ากินจ่ามันก็
เออ
แซ่บบ่
อืม
เนี่ย
นี่โซ่
เออ เอโซเลย มันไปได้
เอาเนาะ
นี่ โอ้ย เนาะ
เอาไว้ล้างหน้า
น้ำมันโน่นน่ะเฮียลงเบิดอ่ะ กินได้บ่
สม หากบ่มันเราบ่ข้าวนะครับ ข้าวเบิ่งจังยังจังว่าบ่มัน เนาะ
ก็ว่าบ่มัน
อืม มันอยู่เนาะ ไปน้ำมาขูดกัน
ใส่เบิ่ง
แค่ขูดกับข้าวให้สะอาด
หืม โอ้ย มันก็มันจำแล้ว
แม่ขูดกับข้าวอยู่ใส่ไป
เก็บ
อ๋อ
โอ้ยเดี๋ยวข้ามันแก่นี่มันก็ กินกับป้าครับ โอ้ย อืมก็มันทำละ
มันอยู่บ่
มันมัน มันก็แบบว่า มันมะพร้าวมันก็มันกับมะพร้าวขวดเบิดแล้วเนาะ
บ่แม่นมันอยากเด้งออกแล้วบ่
คือแบบไป
กันเว้ย
ไอ้คุยไอ้คุย
มีฟินมีบ่ฟิน
พอแล้วเฮ้ยพอแล้วบ่
เอาให้มันแล้วเด้อนะ ขัดกระเทินฟินแล้วฟินมันสามโปะ
เอาเร็วๆ
สี่
ประกาศแก้วซื้อ พวกถ่ายแล้วฟินมึงแล้วฟินชุดๆแล้วเลย
ห่วงยังเร็วเซลเร็วเซล ฟิตนะไหม เร็วมันสิสุดเลยนี่ เร็วเร็วสีเบิร์ดแล้ว มันสีเบิร์ดแล้วเหลืออีกเจ็ดสามสอง เบิร์ดเวลา
เอามา ไหนจังไงที่
กระซ้ำเลย ให้มันแล้ว เดิงหมอ
สิลงสอด
กล้องหลอกลวง
เก้าแก้วหลอกลวงพี่อายเอ้ย
โอ้ย ยังบ่ได้คลิป ลงคลิปเสาร้ายมันบ่ ส่องคอยนะลงคลิปยามเสาบ่ได้เลย
ก็อะไรผมไม่คนบอก
อืมคอยมันต้องเที่ยงขึ้นไป ไปโมงสายๆคลิปสอง
นายจะเป็นโรคทานอยู่ที่ใด
บ้านบ้านยังนะ บ่เฮ้ย
บุญบ่
มีเชียวมาลาเพศลงท่านน่ะอยู่บ้านยัง บ้านนาจาร
บุญบ่
อืมลงท่านยังวะเดี๋ยวผมบอกเข้าใจ เดี๋ยวแซ่บ
บุญหรือยัง
กระปุ่นมันนะจ๊ะ
บุญยังครับ
หลวงพ่อหลวงเพ่อเพิ่นจักบุญยังแล้วจักบุญกฐินคือกันนี่แต่ว่า เอาขูดให้มันแล้วนะไหม
เมื่อจะไปมื้อ
อันนี้นางขึ้นมาช่วยทำน้ำยาขนม
มื้ออื่นหรือมื้อใด เออเปิด
อันนี้นางสิเฮ็ดอัน น้ำยาปลานะกินกันก่อนพี่น้องเอ้ย
แต่
ปลานิลตัวหนึ่งเดี๋ยวให้นางไปทำ
มันต้มแล้วป่านนี้นะ
อืม ต้มไก่ใจเย็น
ก็ ก็เฮ็ดอีนั่นอี
ๆต้มตีนไก่ ส่วนเทยเฒ่าก็ทำน้ำยา น้ำยาปลา อีกนะคะ ต้มน้ำยาขนม น้ำยาป่า
น้ำยาป่าสุดๆเลย
ทำน้ำยาป่ากินก่อนน้ำกะทิเอาไว้ทีหลัง กะทิห้ากับมะแกะกระทงกระเทียม กระก่อนนะคะ น้ำยาป่านี่ปลาตัวหนึ่ง
ปลาตัวนึงไม่ได้เต็มหม้อไปเลย
อืม
เครื่องเทศก่อนเด้อมาตักก่อน ปลาตัว
เทลงกระมังเลยได้ ตำละ
ตักก่อน ตักนี่ก่อน
ตำเครื่องเครื่อง ตำเครื่องเทศ
โอ้ยฮ้อนเด้ฮ้อนเด้ ท่านเบิร์ดในหม้อนะ
ลายปันนั่นบอก
เครื่องหลายๆแซ่บเลย
ถ้าเรื่องน้ำยาป่าต้องให้นางทำนะคะ ใครก็บอกว่าอร่อย พอบอกกระเทียมเลย
กระเทียมหยังใส่อันนั้นบ่
อืม
แกะเอาไหม แกะเอาไหม มันทะละเอียดนี่
มาบอกให้เฮ็ดกับแกไว้
ผมกินนะ
น่าจะเก็บไว้ โอ้ยหอมเลย
ระบบได้ความสว่างของหน้าจอเรียวละโอ้ยเนาะเฮ้ย เฮ็ดแสงสว่างไร้กับบ่ได้
บ่ได้
คือเจ้าของนั่นแหละบ้านเกลืออยู่สว่างร้ายกับบดี
อยู่อยู่แต่ในมืดมืดอยู่แต่ในถ้ำนะเบ้า
ในมืดมืด นานๆที่ออกมาแสง
เอาเขาก็จะเอาให้มืดมืด
ทำแวมไฟ จะเป็นแวมไฟบ่จ๊ะ
เดี๋ยวพักสะก่อนในกล่องนางสีเด้งคือมาลำสิ่งจ้ารวมทำบุญ กองกฐินสองกอง
อนุโมนา
หนึ่งพันบาทแล้วก็ ร่วม ทุนขนมจีน ในงานบุญอีก สองพัน บาท ขอบคุณพี่สุนิสาด้วยจ้า ขอบคุณมาก ๆ ขอให้ ร่ำร่ำรวย
ยายจะ
สุขภาพแข็งแรง
ต้ม
สวยวันสวยคืน ครอบครัวอยู่เย็นเป็น
ขวดนี้ก็เนาะ
เลยจ้า เดี๋ยวเจซีเซียวลงไปให้ ผู้ใหญ่บ้านสะก่อนวัดจ้า
ขวดน้ำยาก่อน
ขึ้นมากก็พอดีจริงครับมีนมจีนเลยพี่น้อง
โอเคจ้ะ ไอแห้งกูไปจ้ะ
เยี่ยมน้ำปูเหมือนกัน
ถึงขั้นตอนคั่วแล้วจ้ะคั่วแล้วจ้า คั่วน้ำหัวอะไรน้ำหนามปะ คั่วให้มันหอมหอม
น้ำยาป่าพี่น้องปลาตัวหนึ่ง
ปลานิลหนึ่งตัว
อืม
ครึ่งโลแล้วเนาะประมาณครึ่งโลแล้ว หอมยังพี่ไอ้หอมยัง
อืมหอมอ่ะ
โอ้ยหอมกระจาย
หัวหอมกระเทียมกระชายพี่น้อง เอานัวๆไว้ในเด้อน่ะสาว เอานัวๆเนี่ย
จ้า ว่าแน่นอน บ่ทันได้ใส่ชูรสอ่ะ
เอา
ใส่ชูรสก่อน
นี้นะกระปุกน่ะ
ได้
หั่นกระปุกข้างล่าง
นี่
อืม น้ำตาลในกระปุกใหญ่
คนจะใส่น้ำตาลได้
เออบ่ใส่บ่ใส่น้ำตาลนะ
อย่าป้าไปใส่น้ำตาลได้ น้ำก่อน ไม่แล้วไม่แล้ว
ยุกหม้อขัวแล้วก็ยุกหม้อทางนี้ไปผุนก่อนก็ได้นะสาว ไหม้แล้วไหม้แล้ว หอมเลยพี่น้องไฟมันแห้ง พอแล้วมั้งขัวนะ
ให้มันหอมๆไป
จะไปใส่น้ำมันวะ
บ่
นี่ได้กระทะนี่ก็น้ำมันดี ถ้าสิใส่ ข้อยก็ลงบ้านเทื่อหน้าก่อนสิเฮ็ดน้ำยาป่าให้แม่กินอยู่
สูตรค่อยนี่ไปเฮ็ดเด้อ จังแซ่บ คันถ้าบ่ขวนบ่หอม
แม่นบ่
ไปเบิ่งมันหอมเลย โอ้หอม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 
ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย หนาวแห้ง อืมหอมเด้บัดนี้ หอมแล้วนะน่ะสาว
หอมแล้ว
อืม
พอเนาะ
อืม
ไฟมันแห้งปด ขวดแล้วก็มาใส่ลงไปค่ะ
น่ากินบ่พี่น้อง
เสียแต่จะบ่มีอันต้นหอมเนาะ
อืม
โรยนะ
มีบ่เนี่ยมีอยู่มั้งในตู้เย็นบ่เด้อไปหาเบิ่ง
คุณแล้วทางหาจะโป่งพุ่น ถ้าไปโป่งเขาก็มาใส่
ล้างเอามันเบิด
อืม เสียดายมัน
อืมพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเอ่อเลาเฮ็ดแซ่บพี่น้องไผๆก็ว่าแซ่บปานนี้ก็ว่าแซ่บเอาไปให้หมู่กินเลาก็ว่าแซ่บเลาว่า
อร่อยค่ะ
อื ม อร่อยหลายๆแซ่บหลายหลายพี่น้องเอ้ยหม้อหนึ่ง
หม้อหนึ่งพอดีเลยพุ่นนะโอ้เจ้าพยายามประโคนพี่ไอ้
อื ม
พยายามประโคนบ่พุ่นนะ
นี่
คุณ แอมบ่คนบ่คะพุ่นนะ พุ่นนะ คนบ่ ยังไม่มีติกบ่บ่ใส่ติกได้เลยเนาะ
อืมอันนี้จะบ่ได้ใส่ลูกโดดนำบ่นะสาว
บ่เฮ็ดเพชรละ
เออมึงสิไปเอาลูกโดดมาใส่นำ
มาใส่รถ มันกำลังขึ้นเลยนี่นะ น่ากินบ่คะ
น่ากินแฮงพี่น้องขอยใส่ลูกโดดลงไปนำเมื่อกี้ หิวเลยพี่น้องเรา หิวละหิวเลยพี่น้อง
เร็วเร็วเร็ว
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องใกล้สิแล้วแล้ว
ปล่อยมันพดมันก็แล้วแล้ว
พดกันจักหน่อยก่อนพี่น้อง
พดดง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 ก็กินแล้ว
อืมพี่น้อง น่ากินแห้งบ่พี่น้องมึงนะ กำลังเดือด เติมปลาร้าลงไป
ปลานิดนึง
จะบ่ได้ใส่ปลาแดกขวดนะมอนะสาว
โบไปใส่
ซื้อมาอยู่ปลาแดกขวดนะอยู่ในเตียง
บ่เอาใส่อันนี้แหละพ่อ
ฮะ
อันนี้แหละพ่อ
บ่ใส่แม่บุญล้ำบ่
บ่ อันนั้นพวกใส่ตามแล้วเคย อันนี้มันเข้มกว่าแม่บุญล่างอีกนะคะ โอ้ย ชิมมาดูพี่ไอ้
น้ำยาป่าพี่น้องเบิ่งขี้ชิ
ชิมมึงดู แม่มันพูดเลยเห็นบ่
อืมพี่น้องแซ่บแห้งๆ แซ่บแห้งอยู่เด้
โอ้ย
เบิ่งสิไปเอาผักไปเบิ่งผักบัวมาอีน่ะหา
ห้าสิบโป่งห้าจังโรยไหนมัน